สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลย เพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์แอดด้วยนะคะ จะออกประจำเช้านะคะ วันที่ ยี่สิบ นะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นดาวโจนส์ คืนนี้แอดให้รูดห้านะคะ เจาะให้เม็ดเดียว ห้าสอง นะคะ หุ้นดาวโจนส์รูดห้าเจาะ ห้าสอง นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคน เฮงๆ รวยๆ ปังๆ มีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ